เขาว่าขายดีอันดับหนึ่งของเกาหลีนะคะเขาว่าแล้วก็เป็นเวชสำอางที่เขาจะแนะนำให้พวกสถานความงามต่างๆ หรือคลินิกที่เกี่ยวกับความงามศัลยกรรมต่างๆเขาใช้ตัวนี้กันตลอดนะคะสำหรับคนเป็นฝ้าเป็นเวชสำอางที่ฮิตมากในเกาหลีบอกว่าใช้ได้ดีจริงฉันก็ไม่เคยเห็นคนเกาหลีเป็นฝ้านะไปดูกันค่ะว่าใช้อะไร สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Madam ming อีกแล้ว วันนี้นะคะจะมาแนะนำจะมารีวิวครีมแก้ฝ้านะคะเพราะว่าตัวนี้คือได้ยินข่าวมาสักพักหนึ่งนะคะกับการที่เวลาเห็นคนไลฟ์สดหรือว่าเห็นเพจต่างๆหรือเว็บไซต์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องครีมทาฝ้าตัวดังของเกาหลีซึ่ง ตามเพจต่างๆเขาจะเรียกกันว่าครีมกล่องแดงแล้วเขาก็เคลมว่าแก้ฝ้าได้แบบเลิศมาก แล้วก็นิยมใช้ในสถานพยาบาลต่างๆเป็นเวชสำอางปลอดภัยไม่อันตรายลดฝ้าได้จริงก็เลยแบบไปจัดมาจากการที่แบบดูรีวิวของลูกค้าในเพจของเขาหลายๆคนแล้วก็เห็นหลายๆคนฝ้าจางลงจริงๆนะคะและสำหรับตัวเราเนี่ยก็รักษาฝ้ามาระยะหนึ่งก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วจากแบบเข้มๆอ่ะอันนี้จะไม่ได้ทารองพื้นแล้วก็รอยอันนี้รอยสิวที่แห้งไปแล้วนะคะก็จะเห็นว่าเป็นรูปฝ้าจางๆเห็นไหมแต่ก็ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีดิฉันก็ต้องคิดค้นค้นหาหาข้อมูลมานะคะอ่ะเขาชื่อว่า Melanon นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เกาหลีไม่ทราบว่าดิฉันออกเสียงถูกหรืออ่านถูกหรือเปล่าแต่เหมือนต้องมนเพราะว่าเห็นน้องในเพจที่เขาเป็นคนขายแล้วแบบอดไม่ไหวก็เลยอยากสอยเพราะว่าเขาพูดมาเลยว่าตัวนี้นะคะแก้ฝ้าได้แบบ เขารับประกันเลยว่าแก้ฝ้าได้ดีมากๆและยังไงก็จางลงแล้วก็ไม่แสบผิวสามารถออกแดดได้ปกติแต่ก็ต้องทากันแดดเนาะใครที่รักษาฝ้าอยู่เรื่องสำคัญที่สุดก็คือต้องทากันแดดตลอดเวลาและเราดูรีวิวของเพจเขาเยอะมากเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ นี่ใช้มาประมาณ สามสี่ วันแล้วเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ไม่แพ้นะก็เลยมารีวิว นี่เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ กลิ่นก็ มีกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆมีนิดๆอันนี้ที่ไม่ชอบนะที่ไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกมึงจะใส่ทำไมวะน้ำหอมเวลาใส่น้ำหอมเราจะกลัวไงกลัวว่าจะเป็นสารเคมีแต่ว่าไม่แรงค่ะกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆแล้วก็เป็นให้ความชุ่มชื้นพอทาไปปุ๊บมันดูชุ่มชื้นเลยอันนี้จะทุกบางคนเขาก็ใช้ทั่วหน้าแต่สำหรับตัวเองจะใช้เฉพาะตรงที่เป็นฝ้าเท่านั้นจะใช้เฉพาะจุดไม่ได้ใช้ทั้งหน้า ใช้มา สามสี่ วันแล้วเดี๋ยวประมาณสักอีก เจ็ดวันแล้วกันเนาะหรือประมาณสองอาทิตย์เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าผลมันเป็นอย่างไรบ้างแต่อันเนี้ยมันคือคือจางเพราะว่าฝ้ามันต้องใช้เวลานิดนึงเราเข้าใจแล้วก็เราก็รักษาต่อเนื่องมาตลอดจนมันดีขึ้นขนาดนี้เพราะว่าตอนแรกอะฝ้าจะเข้มมากๆนะคะแล้วก็สำหรับครีมตัวนี้ไป search หาเอาก็ได้ไป search หาข้อมูลว่ามันเป็นยังไงแต่สำหรับตัวเองเนี่ยจะทำให้ดูว่าจะทาให้ดูว่าประมาณสักสองอาทิตย์ผลมันจะเป็นยังไงจะจางลงไหม แพ้ไหมแต่เท่าที่ทามา สามสี่ วันนะคะ หน้าปกติดีไม่แพ้ไม่อะไรเลย รู้อยู่แล้วว่าวัยอย่างเราทุกคนแล้วก็จะเป็นฝ้ากันค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ค้นหาตัวนู้นตัวนี้เพื่อจะใช้กัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะ ที่ เห็นคนใช้หลายๆคนแล้วเขาไม่เป็นอะไรเลย แล้วเขาเคลมกันมาว่าแบรนด์นี้เป็นเวชสำอาง เป็นของที่เขาใช้ตามโรงพยาบาลตามคลินิกความงามต่างๆ เพราะฉะนั้นเขาบอกมั่นใจได้กับเรื่องที่จะไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารที่ทำให้อันตรายต่อผิวนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสักสองอาทิตย์เดี๋ยวมาเจอกันว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปลอง search หาข้อมูลดีค่ะ อะไรก็ดีก็บอกต่อกันค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทแล้วแต่เพจแล้วแต่เว็บไซต์ที่เขาขายกันนะคะ ลองเข้าไปดูรีวิวกันก่อนก็ได้ว่าเขารีวิวไว้เป็นยังไงกันบ้าง หลอดก็ใหญ่นะ สามสิบ กรัมใหญ่อยู่ใช้ได้นานนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงแล้วมาบอกกันนะ